Akangee ครับ หลับในรถยังไงให้ปลอดภัยครับ ในการหลับในรถนะครับ มีความเสี่ยงอยู่นะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการหลับในรถนะครับ เวลาครับที่เราครับจอดรถนะครับ เครื่องยนต์ครับ มันจะเกิดการทำงานครับ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ทำให้เราครับ มีความเสี่ยงต่อการสูดหายใจรับคาร์บอนไดออกไซด์ครับ เวลาเราจอดรถนะครับ ซึ่งการจอดรถนะครับ ก็แนะนำว่าเวลาเราจอดครับ ให้จอดในที่โล่งครับ เป็นดีที่สุดครับ สองข้อต่อมาครับที่เราครับจะพักผ่อนครับ ให้แง้มกระจกไว้เล็กน้อยครับ มือพอสอดได้ครับ หรือแล้วก็เปิดตัวครับ air conditioner ครับที่อยู่ในรถนะครับ เพื่อจะงีบพักผ่อนครับ ในข้อต่อมาครับ เวลาเราพักผ่อนครับ แนะนำว่าให้เราครับพักผ่อนครับ ไม่เกิน 15 นาทีครับ 10 ถึง 15 นาทีครับ เป็นเวลาครับที่กำลังดีครับ ทำให้ร่างกายของเราครับฟื้นตัวครับ แล้วจะได้เดินหน้าครับ เดินทางต่อไปครับ สี่สุดท้ายครับ ก็คือว่าเวลาครับที่เราครับรู้ตัวว่าเราครับจะเดินทางไกลครับ เตรียมตัวพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็เรื่องปาร์ตี้ครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ งดก่อนที่จะออกเดินทางเป็นดีที่สุดครับ มีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษครับ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทย ขอบคุณครับ